เรียนท่านประธานสภาที่เคารพค่ะ ดิฉันนางสาวปิยนุชยินดีสุข สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมา ได้แก่อำเภอประทาย อำเภอลำทะเมนชัย อำเภอเมืองยาง อำเภอโนนแดง จังหวัดนครราชสีมาเขต 7 พรรคเพื่อไทยค่ะ วันนี้ดิฉันมีเรื่องที่อยากจะสะท้อนถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในย่านชุมชนของอำเภอลำทะเมนชัย จังหวัดนครราชสีมาค่ะ บนถนนทางหลวงหมายเลข 2226 เส้นวังหินหนองนางดำ ช่วงชุมชนอำเภอลำทะเมนชัยนะคะ ถนนเส้นเดียวกันนี้นะคะ ตรงบริเวณนี้มีอยู่ 2 ปัญหาด้วยกันค่ะ ท่านประธาน สไลด์นี้นะคะ นี่คือระบบระบายน้ำนะคะ ของท่อระบายน้ำที่มีปัญหาทุกครั้งที่ฝนตกค่ะ น้ำระบายไม่ทัน ท่านประธานเห็นในรูปนะคะ นี่คือเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ฝนตกหนักน้ำเอ่อท่วมเต็มถนนนะคะ ซึ่งไม่ว่าจะถังขยะเอ่ยเศษขยะเอ่ยป้ายทะเบียนเอ่ยนะคะล่องลอยเต็มถนนไปหมดเลยค่ะ ซึ่งพี่น้องที่อาศัยอยู่ทั้งสองฝั่งถนนนี้นะคะ ได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก ลามไปจนถึงผู้ใช้รถใช้ถนนค่ะ ก็ได้รับความลำบากค่ะ ซึ่งดิฉันต้องขอขอบคุณนะคะ เทศบาลตำบลหนองบัววงค่ะ ขอบคุณน้องๆผู้มีจิตอาสาแล้วก็ทุกๆท่านนะคะ ที่มาช่วยกันทำความสะอาดเก็บขยะกวาดถนนล้างถนนกันค่ะ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งของถนนเส้นนี้นะคะ ขอสไลด์ถัดไปค่ะ นี่คือบริเวณสี่แยกไฟแดงของอำเภอลำทะเมนชัย ผิวถนนยุบตัวจนเป็นคลื่นลึกมากค่ะท่านประธาน ตรงนี้นะคะ เวลาขับรถมาอันตรายมากๆ เส้นถนนจะกลายเป็นเส้นมาม่าแล้วค่ะท่านประธาน ดิฉันนะคะ ก็ขอฝากท่านประธานค่ะ ไปยังแขวงทางหลวงที่ 1 จังหวัดนครราชสีมากระทรวงคมนาคมให้เร่งจัดสรรงบประมาณ ก่อสร้างถนนคอนกรีตบริเวณช่วงทางแยกและแก้ไขระบบระบายน้ำให้พี่น้องในย่านชุมชนอำเภอลำทะเมนชัย ขอบคุณค่ะ